สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับอาจารย์มดรถแม็กซ์คูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญกันอีกเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้ก็ เตรียมส่งมอบ MU ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับผม คันนี้ก็ลูกค้าดาวน์นะครับผม คันนี้ได้เฮ็ดหยังไปแหน่นะครับก็สิมารีวิวให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับผม เปลี่ยนถ่ายชุดใหญ่ครับคันนี้ กรองเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับผมกรองเชื้อเพลิงน้ำมันครับของเหลวเปลี่ยนใหม่ให้หมดครับพี่น้อง ก็มียางหน้า สองเส้นครับเบิกใหม่ให้ครับผม ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงข้างหลังนี่ครับผม อ่าเป็น อาร์ เอ็กซ์ สองสองศูนย์ จี นะครับผมของใหม่แกะกล่องครับพี่น้อง อ่ากับชุดต่อพ่วงข้างหลังก็จัดใหม่ให้หมดครับพี่น้อง จัดเต็ม จัดเต็มกันเลยทีเดียว อ่า ส่วน อ่า ผานพ่วนนะครับเป็นผานสองสี่หก นะครับผมเป็นผานหกไปยี่สิบสี่ครับพี่น้อง ของใหม่แกะกล่องคือกัน ครับผม ส่วนพี่น้องสนใจรถมือสองก็สามารถติดต่อเข้ามา ได้นะครับกับคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับผมศูนย์รวมรถมือสองครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นสดผ่อนนะครับตามสภาพปรับสภาพนะครับ ราคาสดตามสภาพก็มีราคาย่อมเยาเนาะครับจับต้องได้อ่า ส่วนจับปรับสภาพก็ราคาก็ สูงขึ้นมาจักหน่อยครับสดสดผ่อนก็ได้เบิดครับพี่น้อง อ่าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อนะครับตามเบอร์นี้เบอร์โทรนี่ได้เลยนะครับผมหรือว่าเบอร์โทรอาจารย์มดก็ได้ครับ ศูนย์แปดศูนย์แปดเก้าสี่แปดเก้าแปดหกครับพี่น้อง เดี๋ยวพาชมรอบๆคันครับ โอ้เบาะก็หุ้มใหม่ๆครับพี่น้อง ยางแจ่มยางแจ่ม ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับที่คูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับผม